คุณผู้ชมคะไปดูสถานการณ์ทะเลจีนใต้กันบ้างนะคะ สมาชิกอาเซียนตอนนี้เขากำลังฝึกซ้อมทางทหารร่วมกันเป็นครั้งแรกค่ะ ที่เกาะบาตัมอินโดนีเซีย ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดเรื่องทะเลจีนใต้ค่ะ การฝึกซ้อมทางทหารร่วมกันของกลุ่มอาเซียนเปิดตัวเป็นครั้งแรกในปีนี้นะคะ โดยอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพการซ้อมทางการทหารเรียกว่าอาเซียนสามัคคี 01 นาตูนาใช้เวลาทั้งหมด 5 วันค่ะ โดยจัดขึ้นที่บริเวณหมู่เกาะนูตานาซึ่งอยู่บริเวณใกล้กับน่านน้ำทะเลจีนใต้ค่ะ เจ้าหน้าที่ทหารจากทุกประเทศอาเซียนรวมถึงอีสต์ติมอร์ซึ่งกำลังรอการเป็นสมาชิกเข้าร่วมฝึกในครั้งนี้ด้วย ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของอินโดนีเซียนะคะก็ยืนยันว่าไม่ใช่การซ้อมรบค่ะ
Walaupun latihannya bukan latihan perang, ya, karena ASEAN adalah lebih pada ekonomi, sehingga kita latihannya juga latihan yang sifatnya untuk disaster relief, juga kegiatan-kegiatan sosial.
ผู้บัญชาการทหารอินโดนีเซียนะคะก็ระบุว่าการฝึกเพื่อเพิ่มความร่วมมือและส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ของประเทศในอาเซียนค่ะ มีตัวแทนของกองทัพเมียนมาเข้าร่วมด้วยในฐานะผู้สังเกตการณ์แม้อาเซียนจะห้ามผู้นำกองทัพเข้าร่วมการประชุมระดับสูงของอาเซียน ก่อนหน้านี้อาเซียนเข้าร่วมฝึกทางทหารที่มีนานาชาติเข้าร่วมด้วยแต่นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ฝึกเฉพาะสมาชิกอาเซียนซึ่งเกิดขึ้นท่ามกลางวิกฤตเมียนมาและปัญหากับจีนเรื่องของทะเลจีนใต้ค่ะ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย เวียดนาม บรูไนไม่ยอมรับแผนที่ฉบับใหม่ของจีนหลังจากจีนประกาศแผนที่เส้นประ 10 จุดเดือนที่แล้ว
性等特点，由地方自然资源主管部门提供，列入标准地图服务系统中。
ซึ่งหมายความว่าจีนขยายน่านน้ำมากขึ้นในทะเลจีนใต้
地理信息公共服务平台天地图的标准地图服务系统，
แต่อินโดนีเซียระบุว่าการฝึกซ้อมทางการทหารครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อต่อต้านจีน
免费浏览下载标准地版图是一个国家行使主权和管辖权的疆域，
ตอนแรกอินโดนีเซียนะคะวางแผนจะจัดการซ้อมรบนี้ที่ทะเลนาตูนาตอนเหนือโดยระบุว่าอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษ
是国家主权与领土。
แต่หลังจากจีนลาดตระเวนในพื้นที่หลายครั้ง การฝึกนั้นจึงย้ายไปที่บริเวณทะเลนาตูนาทางตอนใต้เพื่อหลีกเลี่ยงน่านน้ำที่เป็นข้อพิพาทค่ะ กัมพูชาซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของจีนปฏิเสธจะร่วมรบในตอนแรกแต่ในที่สุดก็เข้าร่วมด้วยค่ะ